สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่สามสิบนะครับเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหุ้นไทยวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสแล้วนะสิ้นเดือนแล้วด้วยประมาณนี้ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับ อ่าเฮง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 นะโชคดีโชคดีนะไม่เจ็บไม่จนนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ให้ศึกษาดูแนวทางก่อนนะครับให้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับอ่าประมาณนี้ศึกษาดูก่อนครับ ท่านที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะส่วนท่านที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับอ่า ทวีโชคก็คือโชคมากขึ้นดวงดีนะครับโชคดีทวี ทรัพย์ก็ทรัพย์มากขึ้นนะครับ มีที่ดินร้อยไร่ขึ้นไปนะครับ มีบ้านร้อยหลังขึ้นไป <laughs> มีบ้านร้อยหลังเนี่ยก็ เฉพาะคนที่มีอาชีพ ขายวัสดุก่อสร้างนะขายเสาขายอะไรนี่ มีบ้านร้อยหลังก็คือศาลพระภูมิร้อยหลังประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับมี รวยๆเพราะงั้นแต่สุขภาพแข็งแรงนะครับอันนี้อ่ะมาชมกันเลยนะครับว่าเช้านี้มีอะไรบ้างหุ้นไทย เลขสูงนะแปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่แปดกับเก้านะส่วนเด่นบนนะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งขอเน้นที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เน้นที่เก้าเก้าเลยเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าตัวรองนะ ส่วนแปดก็แปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดแปดหกหกแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับตัวรองนะส่วนศูนย์คือตัวรองนะครับใครชอบตัวรองก็จัดไปศูนย์นะครับ ส่วนเน้นอ่าเน้นขอเน้นที่เก้านะครับ กับแปดนะครับอืม เก้ากับแปดนะ อืม วิ่งก็ได้นะครับหรือลูดก็ดีนะครับประมาณนี้ อ่าครับประมาณนี้นะครับ วิ่งลูดก็ได้นะครับอืมครับ มีอะไรบ้างเด่นแปดเก้านะครับ รองคือศูนย์นะเนี่ยคือตัวรองนะครับใครชอบเลขศูนย์ก็จัดไป แปดกับเก้านะครับรูดเน้นที่เก้านะอ่า มันทำไมไม่ขึ้นมา อืมเน้นที่เก้า เก้าอะไรคราวนี้ราวๆนี้นะ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกส่วนเก้าหนึ่งเป็นตัวรองแล้วกันตัวกันนะส่วนแปดก็แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกนะครับ อืมครับ ทางนี้คือตัวรองแล้วกันนะครับฝั่งทางนี้นะ อ่าประมาณนี้ อ่าส่วน ข้างหน้าคือตัวเน้นนะครับประมาณนี้ครับหุ้นไทย เช้านะครับ ของวันพฤหัสบดีนะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับมาจัดไป ตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับเช้านี้นะขอให้เดินดีเดินดีเฮงเฮงเด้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 งครับก็คงจะมีเท่านี้นะขอขอบพระคุณครับโชคดีครับพบกันใหม่หุ้นไทยเที่ยงครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับสวัสดีครับ